บารมีเพิ่มบุญบารมีเร่งบุญบารมีมอบบุญบารมีให้แก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา ให้บุญบารมีบังเกิดขึ้นบังเกิดมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้ง10 ทัศ 20 ทัศ 30 ทัศเมื่อเต็มเปี่ยมบริบูรณ์สมบูรณ์ข้าพเจ้าพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาจะตั้งจิตปรารถนาอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทุกชนิดทุกประเภททั้งในประเทศทั้งในประเทศและทั่วโลกทั้งในประเทศและทั่วโลก ให้พลันสำเร็จได้ดังปรารถนาได้ดังอธิษฐานสมความปรารถนาได้อธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้นะว่าพุทธตปุยะ อาตมาภาพพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาขอน้อมถวายพระพรชัยให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน มีพระสุขภาพพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์เป็นมิ่งขวัญและเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแก่อาตมาภาพพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปทุกท่านทุกคนเทอญเอาต่อจากนี้ไปตั้งใจ ขอพรหลวงพ่อใหญ่ว่าตามนะชาลีติ มะชาลีติ พะชาลีติ ทะชาลีติ
สิท
จตุคุพระสยามเทวาธิราชวาเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเทพเทวาทั้งหลายที่มารักษาศาสนสถานแห่งนี้ดวงวิญญาณของอัครท่านอัครมเหสีพระมเหสีพระราชเทวีพระเทวีพระมหาราชินีพระราชินีปุโรหิตาจารย์ทหารหาร และท่านผู้มีบุญบารมีทั้งสามภพสามภูมิโยมหยุดภาวนาก่อนก็ได้อธิษฐานเพ่งไปที่ช่อง ขอแล้วต้องให้สัจจะบารมีทั้งสองฝ่ายคือผู้ให้บรรดาเทพเทวาทั้งหลายผู้มีบุญบารมีทั้งสามภพสามภูมิได้ประสิทธิประสาทพรให้โยมตามที่ขอเพราะฉะนั้นต้องให้สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีบังเกิดขึ้นตั้งใจว่าตามอิมัง สัจจะวาจัง อธิษฐามิ อิมัง สัจจะวาจัง อธิษฐามิ อิมัง สัจจะวาจัง อธิษฐามิอิมัง สัจจะวาจัง อธิษฐามิ เร่งบุญบารมีพร้อมกันเตโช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  เตโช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 กสิณนังเตโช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 กสิณนังเตโชเตโชเตโช เตโชเตโชกสิณนังเตโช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 กสิณนังภาวนาไปเรื่อยๆอหังลาภิจลาพนังสักโรโกหิโตสัตตาตัพเพเทวามนุสสาจิปยังรักขันตุมังทาอุเมตาจะมหาราชาสัพพสเนหาจะไปโตสัพพสุขังจะมหาลาภังสัพพังโกทังปะอันตาสันตินะมะพัทธานโมพุทยะอะอาอีอีโออูโปโปโพโพเอโอไออมจิตติจิตตาจิตของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีสุสิตาสมเด็จพระพันปีหลวงเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกรณีพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา พร้อมด้วยพระวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์มาพันธนังกับประโสพลรัตนาพรไพศาลกิติพัทโทวัดแก้วฟ้าเลขที่ 45 ตำบลบางขนุนอำเภอเลขที่ 45 หมู่ 5 ตำบลบางขนุนอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเอหิจิตตังปิยังมะมะอาคัจฉายะอาคัจฉาหิสัมปติชายะสัมปติชาหิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ อาตมาภาพพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกบริกาขอ น้อมถวายพระพรชัยให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานมีพระสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เป็นมิ่งขวัญและเป็นร่มโพร่มไทรแก่พวกเราตลอดกาลตลอดไปนะมะพะทะนะโมพุทธยะเตโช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 กสินังอะอาอีอีโอโอโกโปโคโพเอโอไอนะอ้าวละ เรียบร้อยต่อจากนี้ไปท่านทั้งหลาย ว่าตาม ต่อจากนี้บุญบารมีฌานสมาบัติได้บังเกิดขึ้นแก่ท่าน การบำเพ็ญเตโชกสิณหรือกสิณทั้งหลายทั้งปวงมีฤทธิ์ มีฤทธิ์ทั้งด้วยฤทธิ์ด้วยการแสดงออกด้วยกายมีฤทธิ์ ด้วยวาจามีฤทธิ์ด้วยใจเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราจะได้ขอพรจากหลวงพ่อใหญ่ เพราะว่าเราได้ฌานสมาบัติพร้อมที่จะรับพรอันประเสริฐจากพระพุทธองค์ต่อจากนี้ไปตั้งใจกล่าวตาม นะชาลีติ มะชาลีติ ทะชาลีติ ทะชาลีติ พุทโธโชคดี หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ มีพุทธานุภาพมาก บันดาลประทานพร ลาภยศสุขสรรเสริญ ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า แบบปาฏิหาริย์ ทุกวันทุกเวลา สารีปุตโต มหาโมคคัลลนะ ยันติ เอาเร่งบุญบารมีครั้งหนึ่งเตโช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  เตโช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 กสิณนังอาไอเอเอโอโอโกโปโคโพเอโอนะอ้าว เรียบร้อยบัดนี้ท่านต้องการอะไรปรารถนาอะไรหลวงพ่อใหญ่รับทราบเทพเทวาทั้งหมื่นโลกธาตุแสนจักรวาลพร้อมด้วยผู้มีบุญบารมีทั้งสามภพสามภูมิได้มาประสิทธิประสาทพร ให้ได้สมความปรารถนาขอได้ดังขออธิษฐานสิ่งใดไว้สำเร็จสมได้ดังอธิษฐานต่อจากนี้ไปเข้าสู่กระบวนการที่สำคัญ กระบวนการตัดวิบากกรรม วิบากกรรมใดที่ท่านได้เคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ เราก็จะนำพา3ชุดใหญ่ก่อน คือองค์พระพุทธธรรมสงฆ์บิดามารดา ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายาย และก็องค์พระราชาและกษัตริย์ ต่อจากนั้นจะให้ฝึกให้โยมให้ระลึกตามที่อาตมากล่าวนำ พอระลึกตามได้ครบทุกคำโยมถือว่าได้ฌานสมาบัติต้นๆ ได้สมาธิที่แก่กล้า เวลาโยมมีปัญหาใดๆ อธิษฐานจิต สามารถขจัดเสียซึ่งปัญหาและอุปสรรคที่บังเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราได้ นะนี่คือวิชาที่ให้ที่ใช้ได้นะโยมนะ ใช้ได้เลย เพียงแต่ว่าถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเวลาไปมีอุปสรรคปัญหา ตกใจได้นิดหน่อย แต่พอตั้งสติได้โยมตั้งนะโมแล้วก็ตั้งนะโมคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เตโชเตโชเลย คู่แข่งขันหรือคู่ไม่ว่าโยมจะไปประมูลงานหรือไปเจรจาใดๆก็ตาม คู่กรณีทั้งหลายนี่จะอ่อน ตั้งแต่ครั้งแรกนี่พอสมมุติถ้ามีการเฉี่ยวชนก็จะโวยวาย แต่พอเราได้สติ หรือทุกกรณีนะ ทุกกรณีต้องตั้งสติให้ได้เลย นี่คือการฝึกให้เห็นสภาวะที่เกิดขึ้นจริงๆ คือใช้เปลวเพลิงเนี่ย เปลวเพลิงกำหนดเป็นอารมณ์กรรมฐาน มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้ามันเกิดขึ้นก็ขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆ บังเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา ถ้าตั้งอยู่ก็ขอให้สิ่งดี
ปตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจเตชินะ รักขันพันธามิสัพพะโส อาดับ อ่ะ ถือนี่ อย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวจะล้างมือเรา
แล้วงวดที่แล้วจุดได้อะไร
โยมเขาชอบจุดอย่างนี้ถ้าวันไม่คอยถึงวันที่16ก็จุด วันพรุ่งนี้ก็ได้นะจุดพรุ่งนี้แล้วก็ไปดู ไปเที่ยวเวียดนามไปเที่ยว
ใหม่ เป็นชีวิตประกอบไปด้วย ยศถาบรรดาลาภยศสุขสรรเสริญประกอบขึ้น ด้วยชีวิตที่มีความสดใสมากขึ้น มีสติปัญญา มีบารมีมากขึ้น ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป และสามารถกำหนดรู้อนาคตของตัวเองได้ กำหนดได้อย่างดี ตั้งใจกล่าวตาม ว่าดังๆ จักขุง อุทปาธิ ทิวาตปฏิ เอาขอไป จักขุง อุทปาธิ ญาณัง ชื่อนามสกุล อุทปาธิ ทิวาตปติ อาทิจโจ ชื่อนามสกุลดังๆสุวัตถิโหตุ สัพพทา โอมเปิด มหาเปิด เปิดดวงญาณของข้าพเจ้า เปิดเพื่อรับโชค เปิดเพื่อรับลาภ เปิดเพื่อรับทรัพย์สมบัติ เปิดเพื่อรับสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ของข้าพเจ้า ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ตลอดกาลเธอ ต่อจากนี้ไปตั้งใจเลยนะตั้งภาพ เพื่อรองรับเงินเป็นร้อยล้านพันล้านและก็หมื่นล้าน ที่จะบังเกิดขึ้นบังเกิดมีเมื่อบังเกิดขึ้นบังเกิดมีแล้ว ขอให้ได้ใช้เงินนั้น ได้ประโยชน์จากการใช้เงินนั้น ไม่ว่าจะส่วนตัวหรือส่วนรวมกับญาติพี่น้องกับพ่อแม่ กับครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายทั้งหลายใช้ให้เกิดประโยชน์นะ และตอบแทนผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งปวง เพื่อรองรับ ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะบังเกิดขึ้น เพื่อรองรับความสุข สุขภาพอนามัยแข็งแรงสุขทุกอริยบถตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ตั้งใจ ตั้งท่านะ ถ้าเราไม่เคยตั้งท่าไม่เคยอธิษฐานจิตมีเงินเล็กน้อยหรือได้ตำแหน่งเล็กน้อยก็จะมีเหตุทำให้เดือดร้อนนะท่านหลายคนแทบไม่ได้ใช้เงินเลย มีคนอื่นเอาไปใช้หมดหรือคนโดนยึดโดนอะไรก็มีสารพัด เมื่อตั้งธาตุแล้วบูชาดวงชะตาชีวิตแล้วจะได้อะไรก็อย่างง่าย ได้อย่างไม่มีปัญหาได้อย่างไม่มีเงื่อนไขได้อย่างรวดเร็วทันใจ และที่สำคัญได้อย่างปลอดภัยทุกประการเอาตั้งใจ กล่าวตามดังๆ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ อะสังวิสโล ปุสะภุพะ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ อะสังวิสโล ปุสะภุพะ เรื่องนี้ตั้งธาตุไว้เรียบร้อยนะต่อจากนี้ไปท่านสามารถทำงานทำการได้เงินมาได้ทุกชนิดทุกประเภทไม่มีปัญหา จะเทาหรือไม่เทาจะดำไม่ดำได้อย่างง่ายได้อย่างไม่มีปัญหาได้อย่าง ไม่มีเงื่อนไขได้อย่างรวดเร็วทันใจได้อย่างปลอดภัยทุกประการนี่คือการตั้งธาตุรองรับ เพราะชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคนจะเอา แบบผ้าขาวเลยแบบไม่มีเปื้อนเลยไม่มี ล้วนแต่ต้องขมุกขมัวมาและทั้งนั้นเพราะวิบากกรรมของแต่ละท่านแต่ละคน ล้วนแต่ขมุกขมัวมาก่อนทั้งนั้น ที่มาทำเป็นผู้ดีก็เพราะตอนที่มีแล้วทั้งนั้น นะ ทำเป็นผู้รักษากฎหมายผู้รู้กฎหมาย ผู้รู้กฎแห่งกรรมตอนที่มีแล้วก็ยังดียังมีคุณธรรม ต่อจากนี้ไปจะได้บูชาดวงชะตา เพื่อเป็นดวงพิชัยสงครามท่านทำอะไรแล้วจะสำเร็จนะสำเร็จแล้วก็ จะโชคดีตลอดนะ ประสบความสำเร็จตลอด ต่อจากนี้ไปตั้งใจเลยนะตั้งใจ ว่าตาม <coughs> นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพะครหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปมุญจะถะ ตติภุมโม จะเทวานัง วุโธลาพังภวิสติ ชีโว สุกโร จะมหาลาพัง สัพพพยัง วินาศสันติ สัพพทุกขัง วินาศสันติ สัพพโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา เอาละเรียบร้อยสมบูรณ์ต่อจากนี้ไปเป็นดวงพิชัยสงครามทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเดี๋ยวจะสวดมนต์ให้เทวดาทั้งหลายมาช่วย ประทานพรให้โยมอีกแรงหนึ่งนะตั้งใจเลยนะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวบิดามารดาดาวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ดาวแห่งการงานการเงินทั้งหมดนะเป็นมารดาของดาวทั้งหลายทั้งปวง เพื่อให้มาประสิทธิประสาทพรให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จตามด้วยดาวอังคารดาวคู่การงานและดาวพฤหัสบดีดาวพุธดาวการเจรจา ขอให้การเจรจาทั้งหมดสำเร็จประโยชน์ทั้งในประเทศและทั่วโลกได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของ ดาวอาทิตย์ดาวแห่งอำนาจวาสนาบารมีดาวศุกร์ดาวแห่งการประสานงานขอให้การประสานงานสำเร็จทุกประการ ดาวเสาร์ดาวแห่งการปกป้อง